สวัสดีค่ะร้านเจ้โหดนะคะ วันนี้เราก็มาเปิดลังอะไหล่ของ STIHL นะคะ ก็มีเครื่องพ่นยา สี่สองศูนย์ นะคะ เครื่องตัดหญ้า เครื่องเจาะดิน เครื่องตัดแต่งพุ่มมานะคะ แล้วก็อะไหล่ลูกค้าฝากสั่งของเยอรมันนะคะ ตัดหญ้ารุ่นโบราณนะคะ แปดห้า หรืออะไรเนี่ยแหละ อันนี้ลูกค้าฝากสั่ง อย่างตัวนี้นะคะ เป็นชุดเสื้อสูบลูกสูบของเลื่อย เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ นะคะ ของแท้นะคะ ก็จะมีเสื้อสูบนะคะ ครบชุด แล้วก็ตัวนี้ ลูกสูบนะคะ พร้อมแหวนนะคะ ใส่มาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือของแท้ค่ะ ชุดละ สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วก็มีชุดน็อตให้อย่างนี้นะคะ เข้ามาในลังสินค้าของแท้ต้อง STIHL นะคะ แล้วก็รหัสจะดูรหัสโค้ด number อ่า serial number ได้นะคะ นี่ค่ะ ของแท้นะคะ โอเคค่ะ หนึ่งกล่อง สองกล่อง สามกล่อง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ค่ะ สิบสองกล่อง เป็นชุดเสื้อสูบทั้งหมดนะคะ สต็อกมีจริงพร้อมส่งนะคะ ไม่ใช่มีแต่รูป สินค้าเรามีเราสต็อกไว้เยอะ นอกจากจะว่าขายหมดนะคะ โอเคนะคะ คนจริงต้องมีรูปมีวิดีโอนะคะ ไม่ใช่มีแต่รูป ไม่ใช่มีสินค้าชิ้นเดียวแล้วลงโพสต์ขายเรามีสต็อกพอค่ะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ